จะ ให้ท่านอาจารย์กรุณาช่วย อธิบาย ให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของนิมิตค่ะ
ค่ะ อ่า แปลก่อนดีไหมคะ ค่ะ ต้องขอเชิญคุณคำปันค่ะ ผู้รู้ทางภาษาบาลีนะคะ จะให้ความชัดเจนได้มากค่ะ เพราะว่าทุกคำเป็นภาษาบาลีก่อนอื่นถ้าได้เข้าใจอย่างถูกต้องก็จะดี
ครับกราบท่านอาจารย์ครับ ซึ่งในความหมายของนิมิตโดยศัพท์นะครับ หมายถึงเครื่องหมายของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏนะครับ อันนี้คือโดยศัพท์นะครับ หมายถึงเครื่องหมาย ซึ่งก็หมายถึงว่า เป็นความเกิดดับสืบต่อกันของสภาพธรรมะที่ปรากฏให้รู้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดครับ นี่คือความหมายของนิมิตตะครับท่านอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้รู้จักนิมิตแล้วใช่ไหมคะ หรือยัง จิตเกิดดับสืบต่อเร็วไหมคะ รูปที่ปรากฏทางตาขณะนี้ก็เกิดดับเร็วไหม คะ แล้วเห็นไหมคะว่าแต่ละหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เป็นดอกไม้ ยังไม่ได้เป็นแจกัน ยังไม่เป็นอะไรสักอย่างเดียว เป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ จริงไหมคะ มีสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นได้จริงๆแต่ปรากฏเป็นคิ้วตาจมูกปากเป็นคนเป็นวัตถุสิ่งต่างๆ ถ้าจิตเกิดแล้วเห็นและดับไป จะยังเป็นจะสามารถเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ได้ทันทีไหม ไม่ได้ แต่ถ้าซ้ำซ้ำซ้ำกันนะคะ จนกระทั่งปรากฏให้จำได้ในความหลากหลาย เพราะจริงๆก็คือว่าสีต่างๆทั้งนั้นเลย ที่หลากหลายทางตาเนี่ยเป็นสีต่างๆทั้งหมดที่หลากหลาย และสภาพที่จำก็มี เพราะคุ้นเคยนะคะ อย่างเด็กเพิ่งเกิดเนี่ยเห็นไม่เหมือนเราแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ต้นไม้ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้หมด เพราะเพียงแค่เห็น ยังไม่ได้จำอะไร นิมิตต่างๆ สันฐานต่างๆ แต่ยิ่งอยู่ไป เริ่มจำละ ใช่ไหมคะ เริ่มรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตามความสามารถ ใครเป็นใครก็เริ่มรู้ เหมือนเราไหมคะ ทุกคนที่จะแยกที่จะเข้าใจจริงๆว่าขณะนี้เนี่ย สิ่งที่ปรากฏทางตาอย่างหนึ่ง แต่ว่าความเกิดดับอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะ ทำให้ปรากฏเป็นนิมิตหลายหลายอย่าง เพราะเกิดดับสืบต่อ นี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความละเอียดยิ่ง ของแม้แต่ก่อนจิตเห็นจะเกิดนะคะ จิตอะไรเกิดก่อน และก็จิตที่เกิดก่อนไม่เห็น แต่รู้ว่ามีสิ่งนี้กระทบทางไหน เป็นปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นเห็นสิ่งนั้นแล้วดับ เมื่อจิตเห็นดับไปแล้วจิตที่เกิดต่อไม่เห็น แต่ทำกิจของตนของตนสืบต่อ จนกระทั่งปรากฏเป็นรูปร่างสันฐานต่างๆ แล้วอย่างนี้จะให้ใครรู้ได้ถ้าไม่มีพระธรรม ที่ได้ทรงแสดงไว้จากการตรัสรู้ และอย่างนี้ใครจะไปรู้ได้ โดยที่ว่าไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วก็ไปนั่งไปนอนไปเดินทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ทั้งหมด และก็ไม่รู้จักพระรัตนตรัยด้วย ด้วยเหตุนี้นะคะ เพื่อที่จะดำรงคำสอนซึ่งยากที่จะมีได้ในแต่ละสมัย เพราะสมัยนี้เป็นสมัยของพระสมณโคดม ซึ่งถ้าไม่มีการเข้าใจธรรมะ ก็คือธรรมะอันตรธาน ไม่ว่าใครทั้งนั้นเมื่อไหร่ทั้งนั้นค่ะ แต่ตราบใดที่ยังมีผู้ที่เข้าใจเพราะศึกษา ตราบนั้นธรรมะก็ยังไม่อันตรธาน แต่จะอันตรธานหมดเมื่อไหร่ก็คือว่าเมื่อไม่มีผู้ที่ได้ศึกษาและเข้าใจถูกต้อง เพราะแม้แต่คำว่านิมิตเนี่ยเราเข้าใจหยาบมากนะคะ อย่างบางคนเขาบอกว่าฝันใช่ไหมคะ นิมิตเป็นฝันด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมคะ สิ่งที่ปรากฏทางตาดับไม่มีใครรู้ ยังไม่ปรากฏเป็นนิมิต เสียงที่ปรากฏทางหู ดับยังไม่รู้ว่าเสียงอะไรหมายความอะไร ทั้งหมดทุกอย่างนะคะ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วมาก เพราะฉะนั้นจิตเนี่ย คิดดูกันแล้วกัน ทำงานระดับไหนขนาดไหนไม่มีใครรู้เลย เพราะเป็นธาตุรู้ ซึ่งกำลังเกิดดับนะคะ จนกระทั่งทุกอย่างปรากฏนิมิตของจิตรู้แต่ละทาง ซึ่งมาประกอบรวมกันเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แม้แต่ฝันนะคะ ก็คือคิด เพราะเหตุว่าฝันไม่เห็น แต่ขณะนี้มีคิดกับเห็น เลยไม่เรียกว่าฝัน แต่ถ้าเอาเห็นออกนะคะ เหมือนเลยกับฝัน เพราะคิด และคิดก็คือจำจากสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยจะลึกซึ้งไปอีกนะคะ เรื่อยๆ จนกระทั่งความเข้าใจ เริ่มรู้ว่าปัญญาไม่ใช่เรา ความเข้าใจไม่ใช่เรา ธรรมะแต่ละหนึ่งก็เป็นธรรมะซึ่งหลากหลายมาก จะฟังชาตินี้ชาติเดียวหรือเปล่าคะ ไม่พอ สิบชาติพอไหม ท่านพระสารีบุตรกี่ชาติ เป็นกัปนะคะ หนึ่งอสงไขยแสนกัป